มนุษย์ต่างดาวจักรวาลและสิ่งมีชีวิตนอกโลกในพระไตรปิฎก ความลี้ลับเหนือจินตนาการในพุทธจักรวาล จะเป็นไปได้ไหมว่าพระพุทธเจ้าทรงรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างดาวมานานนับพันปีแล้ว ในพระไตรปิฎกอันเป็นคัมภีร์สูงสุดของพระพุทธศาสนาเถรวาทไม่เพียงแต่บันทึกหลักธรรมคำสอนเพื่อความหลุดพ้นเท่านั้นแต่ยังแฝงไปด้วยแนวคิดทางจักรวาลวิทยาที่ลึกล้ำเกินกว่าที่ใครจะเคยคาดคิดไว้อีกด้วย ซึ่งถ้าหากเราขุดลึกลงไปในคำสอนของพระองค์จะพบกับแนวคิดที่น่าทึ่งเกี่ยวกับโลกคู่ขนานมนุษย์ต่างทวีปสัตว์ในมิติลี้ลับและจักรวาลอันไร้ขอบเขตซึ่งแนวคิดเหล่านี้อาจเป็นกุญแจไขปริศนาแห่งจักรวาลที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยังต้องทึ่ง มนุษย์ในสี่ทิศอารยธรรมจากโลกอื่นในพุทธจักรวาล พระสูตรเก่าแก่ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงจักรวาลหนึ่งที่ประกอบไปด้วยเขาพระสุเมรุที่อยู่ตรงกลางและล้อมรอบไปด้วยสี่ทวีปใหญ่ซึ่งแต่ละทวีปเหล่านั้นต่างก็มีมนุษย์อาศัยอยู่ นี่คือแนวคิดที่สั่นคลอนความเชื่อของเราเรื่องโลกเดียวที่มีมนุษย์ 1. อุตรกุรุทวีปทิศเหนือ มนุษย์ที่นี่มีอายุยืนถึง 1,000 ปี รูปร่างสูงสง่าผิวพรรณเรืองรองคล้ายทองคำ ลักษณะนิสัยใจเย็นสุภาพไม่ทะเลาะวิวาทไม่มีความโลภ ลักษณะทางสังคม ไม่ต้องทำงานอาหารเกิดขึ้นเองตามจิตปรารถนาไม่มีเงินทองและไม่มีระบบชนชั้น เปรียบเสมือนอารยธรรมทางอุดมคติที่วิวัฒนาการไปไกลเกินกว่าที่โลกจะเข้าใจ 2. ชมพูทวีปทิศใต้โลกของเรา มนุษย์ที่นี่มีอายุเฉลี่ยลดลงเรื่อยๆตามยุคสมัยบางยุคไม่ถึง100 ปี รูปร่างหลากหลายตามกรรมเก่าและสภาพแวดล้อม ลักษณะนิสัย มีทั้งดีและชั่วต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ลักษณะทางสังคม มีกรรมเป็นของตนมีชนชั้นมีสงครามมีศาสนาและเป็นเพียงทวีปเดียวที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ ชมพูทวีปจึงเป็นสนามฝึกจิตของสรรพสัตว์ที่เข้มข้นและทรงพลังที่สุด 3. ปุพวิเทหทวีปทิศตะวันออก มนุษย์ที่นี่เปี่ยมไปด้วยความงามทั้งกายและใจ รูปร่างผิวพรรณละเอียดงามสง่าเหมือนเทพบุตรเทวดา ลักษณะนิสัย มีใจเอื้อเฟื้อไม่เบียดเบียนชอบการปฏิบัติธรรม ลักษณะทางสังคม ไม่มีการครอบครองสมบัติไม่มีการแย่งชิง คล้ายกับอารยธรรมที่อยู่บนคลื่นความถี่แห่งเมตตาและปัญญา 4. อมรโคยานทวีป ทิศตะวันตก โลกนี้เงียบสงบจนดูเหมือนอยู่เหนือความวุ่นวายของกำโลก รูปร่างสูงโปร่งใบหน้าสงบนิ่งดูมีอำนาจทางจิต ลักษณะนิสัย ไม่ทะยานอยากไม่มีราคะ ลักษณะทางสังคม ไม่มีความจำเป็นต้องมีรัฐบาลหรือผู้นำเพราะทุกคนรู้จักหน้าที่ของตน คล้ายกับโลกยูโทเปียที่อยู่ในมิติสูง ซึ่งได้วิวัฒนาการทางด้านจิตใจมากกว่าทางด้านวัตถุ หมื่นโลกธาตุ จักรวาลคู่ขนานอันไม่มีที่สิ้นสุด ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงหมื่นโลกธาตุหรือสหัสโลกธาตุ ซึ่งแต่ละโลกธาตุจะมีทั้งมนุษย์เทวดา พรหมนรกและสวรรค์ของตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสามารถแผ่รัศมีปกคลุมจักรวาลเหล่านี้ได้ในพริบตา หมื่นจักรวาลนี้อาจตีความว่าเป็นมัลติเวิร์สโลกคู่ขนานที่มีชีวิตและกฎแห่งกรรมเป็นของตัวเอง นักคิดบางคนเชื่อว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าสามารถสั่นสะเทือนถึงโลกธาตุเหล่านี้ได้พร้อมกัน พรหมอรูปภูมิ สิ่งมีชีวิตนอกมิติที่ตามองไม่เห็น นอกเหนือจากมนุษย์ยังมีสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงและละเอียดกว่าอีกมากได้แก่ เทวดา อยู่ในสวรรค์6ชั้น พรหม มีทั้งรูปพรหม มีร่างละเอียด และอรูปพรหม ที่ไม่มีร่าง สัตว์ในภพภูมิต่ำอย่างเช่นเปรตอสุรกายสัตว์นรกและอื่นๆ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ดำรงอยู่ในภพภูมิที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้คล้ายกับแนวคิดของสิ่งมีชีวิตต่างมิติหรือเอเลี่ยนพลังจิตสูงที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเริ่มกล่าวถึง การจุติอุบัติ การเกิดใหม่ในโลกอื่นโดยไม่ต้องใช้ยานอวกาศ ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าสัตว์โลกสามารถจุติหรือเกิดใหม่ในโลกอื่นได้ในทันทีตามแรงกรรมเช่นไปเกิดในทวีปอื่นหรือแม้แต่ในพรหมโลก ซึ่งแนวคิดนี้คล้ายกับแนวคิดเรื่องการเดินทางข้ามมิติโดยจิตหรือการย้ายภพข้ามจักรวาลโดยคลื่นพลังงานหรือควอนตัม สุญญตาและวัฏจักรอันไร้ขอบเขตของจักรวาล พระพุทธเจ้าตรัสว่าโลกนี้ไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องปลายมีแต่การเวียนว่ายไม่รู้จบ สิ่งนี้สะท้อนถึงแนวคิดของจักรวาลอันไม่มีขอบเขตและคล้ายทฤษฎีฟิสิกส์บางสายที่เชื่อว่าจักรวาลอาจเกิดดับเกิดซ้ำไปซ้ำมาตลอดกาล แม้คำว่ามนุษย์ต่างดาวจะไม่ได้ปรากฏตรงๆในพระไตรปิฎกแต่แนวคิดเรื่องโลกอื่นสิ่งมีชีวิตต่างภพและจักรวาลไร้ขอบเขตในพุทธศาสนาได้เปิดประตูสู่มิติของความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งหนึ่งในโลกแห่งศาสนา ไม่แน่ว่าในขณะนี้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่มีจิตบริสุทธิ์จากอุตรกุรุทวีปกำลังสวดมนต์อยู่ใต้แสงจันทร์บนดาวของเขาหรือสิ่งมีชีวิตไร้ร่างแห่งอรูปพรหมกำลังส่องธรรมแห่งพระพุทธเจ้าในจักรวาลอันไกลโพ้นอยู่ก็เป็นได้